สวัสดีครับ กระผมนายธัญพิสิษฐ์ อุตรี นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูที่โรงเรียนเชียงยืนพิทยาคม อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม สอนในรายวิชาภาษาจีนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ครับ สำหรับแผนการสอนนี้นะครับใช้เทคนิคการสอนนะครับโดยใช้ Learning Together อ่าหรือว่าเทคนิค แอล ที นะครับร่วมกับแบบฝึกทักษะการอ่านครับ
好，同学们大家好，สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินเสียงเราเซยชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนค่ะ
ได้ยินค่ะชัดเจนค่ะ
好，谢谢大家นะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลย เราซื้อมีแบบทดสอบให้พวกเราทำนะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับทำแบบทดสอบก่อน เพราะว่าเราซื้ออยากจะรู้ว่าพวกเราเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มากแค่ไหนนะครับ เราซื้อจะได้เอามาปรับใช้ในบทเรียนของพวกเรานะครับ นั้นก่อนอื่นนะครับ พวกเราเข้าไปดูที่แชทนะครับ เราซื้อจะส่งเป็น Google Form เข้าไปให้นะครับ ในนั้นมีข้อสอบทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ มีข้อสอบทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ ให้พวกเราเข้าไปทำโอเค ถ้าได้แล้วนะครับ ลงมือทำเลยนะครับ เราซื้อให้เวลา สิบ นาทีนะครับ เริ่มเลยครับ
โอเคค่ะ
เกศสุดาไปไหนแล้วเอ่ย เกศสุดาออกไปทำข้อสอบหรือเปล่านะครับ เกศสุดานะครับ ข้อสอบอยู่ในแชทนะครับ โอเคนะครับ ก็ทำครบแล้วนะครับ เราซื้อก็ประกาศคะแนนเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ลำดับต่อไปเราซื้อจะให้พวกเราดูวิดีโอนะครับ วิดีโอนี้อยู่ใน YouTube นะครับคนได้ยินเสียงไหมครับ
一声一声汉语一声啊啊，二声二声汉语二声啊啊，三声三声汉语三声啊啊，四声四声汉语四声啊啊，一声啊啊啊，二声啊啊啊，三声啊啊啊，四声啊啊啊。这是汉语声调歌，这是汉语声调歌。
อ่ะ พวกเราดูซิว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรครับ
เสียงวรรณยุกต์หรือเปล่าคะ
โอเคดีมากครับเสียงวรรณยุกต์นะครับทำไมเราต้องเรียนเสียงวรรณยุกต์นะครับเพราะว่าเสียงวรรณยุกต์เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับในภาษาจีนเลยนะครับ ก็คือนะครับเสียงวรรณยุกต์นะครับก็คือเสียงที่สูงขึ้นหรือต่ำลงนะครับหรือมีการเปลี่ยนเสียงเรื่อยๆนะครับซึ่งสามารถทำให้เกิดคำใหม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วคำศัพท์ในภาษาจีนเนี่ยมันจะมีคำพ้องเสียงเยอะมากครับถ้ามันไม่มีวรรณยุกต์แต่มันมีวรรณยุกต์มาทำให้มันเสียงสูงขึ้นหรือว่าต่ำลงนะครับเพื่อทำให้มันเกิดความหมายใหม่นั่นเองนะครับฉะนั้นพวกเราเรียนสระไปแล้วเรียนพยัญชนะไปแล้วเมื่อผสมกันยังต้องมีวรรณยุกต์อีกส่วนหนึ่งมารวมกันถึงจะกลายเป็นพยางค์ที่สมบูรณ์นะครับ ฉะนั้นพวกเราก็จะมาเรียนถึงความสำคัญของวรรณยุกต์นะครับแล้วเราจะนำวรรณยุกต์นี้ไปใช้ได้ยังไงนะครับอย่างตัวอย่างเมื่อกี้เขาใช้กับสระอาใช่ไหมครับ สระอาเนาะ อา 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 ใช่ไหมครับมีอยู่สี่เสียงนะครับถ้าพวกเราสังเกตมีทั้งหมดสี่เสียง เนาะโอเคนะครับ ฉะนั้นนะครับลำดับต่อไปเราซื้อจะให้พวกเราจับคู่แต่ว่ามันเศษคนหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่มีสามคนเนาะ พวกเรา รอแป๊บหนึ่งนะครับเราซื้อจะแบ่งออกเป็นสาม กลุ่มนะครับ จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม โอเคครับ เราซื้อจะ เปิดห้องแล้วนะครับ ให้พวกเรากดเข้าห้องนะครับ โอเคนะครับกลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมมีณรงค์เดชวราพรแล้วก็เนตรนภานะครับเดี๋ยวเราซื้อ share screen นิดนึงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราซื้อ ส่งเข้าไปใน กลุ่มให้พวกเราเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ ในนี้นะครับในนี้จะมี แผน มีใบงานนะครับมีใบความรู้นะครับเป็นใบความรู้ที่สี่เนาะเรื่องวรรณยุกต์นะครับในนี้มีองค์ความรู้ให้พวกเราได้ศึกษาใช่ไหมครับโอเคอันนี้คือภาษาจีนนะครับมีเสียงวรรณยุกต์อยู่สี่เสียงเนาะอันนี้เป็นใบความรู้ให้พวกเราศึกษาร่วมกันอีกทีนึงหรือใคร มีความสนใจอะไรเพิ่มเติมก็สามารถใช้โทรศัพท์นะครับมาค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้หลังจากที่ศึกษาใบงานตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับจดจำเสียงได้เรียบร้อยแล้วเราซื้อมีเทป นะครับเราซื้อส่งเทปเข้าไปในไลน์นะครับให้พวกเราฟังดูนะครับว่าเทปนี้ออกเสียงยังไงนะครับซึ่งนี่คือใบงานของเราใช่ไหมให้ในกลุ่มของเรานะครับตอบว่าเสียงหนึ่ง คือเสียงอะไรนะครับถ้าเทียบกับภาษาไทยซึ่งใบงานเมื่อกี้มีแล้วนะครับเราซื้อเหมือนกับบอกไปแล้วนะครับ และทีนี้พวกเราฟังเสียงนะครับฟังเสียงวรรณยุกต์นะครับ ฟังเสียงวรรณยุกต์ให้ดีนะครับแล้วก็ ให้พวกเราเขียนว่าเสียงที่พวกเราได้ยินนั้นเป็นเสียงอะไรนะครับ แล้วก็ภาษาไทยเขียนยังไง อันนี้ไม่ได้ซีเรียสเนาะเดี๋ยวพวกเราลองไปฟังดูอีกทีหนึ่งนะครับเนาะโอเคนั้นเราซื้อจะไปต่อที่ห้องสองนะพวกเราในกลุ่มก็ปรึกษากันนะครับคุยกัน สวัสดีครับ กลุ่มสองกลุ่มสองนะครับเราซื้ออธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นใบงานของเรานะครับ เป็นใบงานของเรา โอเค เราซื้อจะไปต่อกลุ่มสามนะครับ เดี๋ยวเราซื้อจะไปต่อกลุ่มสาม
ค่ะ
ครับ
อุ้ยครูมาแล้ว
เราซื้อมาแล้วนะครับ เราซื้อมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราซื้อให้ดูใบงานนะครับ ซึ่งเราซื้อส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์แล้วนะครับ อันนี้เป็นใบความรู้นะครับ ในนี้จะมีชื่อของวรรณยุกต์นะครับ ว่าวรรณยุกต์เสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามเสียงสี่ภาษาจีนนะครับอ๋อโอเคนะครับนั้นแสดงว่าแต่ละกลุ่มนะครับ คงจะได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นฉะนั้นนะครับเรามาดู กลุ่มที่หนึ่งละกันนะครับ กลุ่มที่หนึ่งมีณรงค์เดชแล้วก็มีใครบ้างนะครับ
เนตรนภาค่ะ
มีณรงค์เดชเนตรนภาแล้วก็
เนตรภาหรือเปล่าคะ
แล้วก็วราพร
แล้วก็วราพร
โอเคนะครับอ่ะใครจะเป็นตัวแทนกลุ่มหนึ่งครับ ยกมือ
อ๋อ
ส่งตัวแทนมาหนึ่งคนครับ
หนูก็ได้ค่ะ
โอเคครับ เป็นณรงค์เดชเนาะณรงค์เดชนะครับ เราจะมาดูข้อหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์ของวรรณยุกต์พินยินนะครับ เสียงที่หนึ่งคือ คืออะไรครับ สัญลักษณ์ของเสียงที่หนึ่งคืออะไรครับ
เสียง อะไรนะคะ
สัญลักษณ์ของเสียงที่หนึ่งเขียนยังไงครับ
เขียนอย่างนี้
เขียนยังไง
เขียนแบบแบบนี้ค่ะ
เขียนเป็นแบบนี้คือแบบไหนครับ
ใช่ไหม
แบบนี้คือแบบ เป็นเส้นแนว
แบบโตอ่ะ
แนวนอนแบบตรงใช่ไหมครับขีดยาวนะครับ
โต ค่ะ
เสียงที่หนึ่งนะครับ เป็นเส้นแนวนอนแบบนี้นะครับณรงค์เดชลองออกเสียงให้เพื่อนฟังหน่อยครับ
เอ่ออา
อ๋อดีมากครับ แล้วเสียงสองล่ะ
อ่าอา
อาสัญลักษณ์ของมันเขียนยังไงครับ
แบบ แบบนี้อะค่ะ
เฉียงไปด้านไหนขวาหรือซ้าย
เฉียง เฉียงขึ้นไปด้านขวา
เฉียงขึ้นไปด้านขวาโอเคครับดีมากนะครับ ต่อไปครับเสียงสาม ออกเสียงให้เพื่อนฟังหน่อยครับ
อา อา <laughs>
อ่ะโอเคครับดีมากอา เนาะอาอ่าเขียนยังไงครับสัญลักษณ์ของมัน
เขียน แบบ แบบนี้อะค่ะ
อ่ะเหมือนกับตัวอะไรครับในภาษาอังกฤษเหมือนกับตัวอะไร
เหมือนกับตัว วี
เหมือนกับตัว V นะครับดีมาก
ค่ะ
เหมือนกับตัว V เนาะอ่าโอเค อ่านว่าอา สุดท้ายออกเสียงว่าไงครับ
อา
อ่า
อาค่ะ
อ่าครับดีมาก เฉียงไปด้าน
เฉียงไปด้านซ้าย
เฉียงไปด้านซ้ายนะครับตรงข้ามกับเสียงสองเนาะ อ่ะโอเคครับดีมากนะครับ สัญลักษณ์ของมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้ไม่ยากนะครับในใบความรู้มีอยู่แล้ว ในใบความรู้ของเรามีอยู่แล้วนะครับฉะนั้นกลุ่มอื่นก็เชื่อว่าคงจะถูกเหมือนกันนะครับแต่ต่อไปนี่จะยากขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะเอาไปผสมกับองค์ความรู้เดิมนะครับที่เรามีนั่นก็คือ พยัญชนะบวกสระ ใช่ไหมครับ นั้นเชิญกลุ่มสองนะครับกลุ่มสองมี จักรพรรดิ
จักรพรรดิ ดาราการค่ะ
กับดาราการนั้นส่งตัวแทนมาคนหนึ่งครับ
จักรพรรดิก็ได้ค่ะจักรพรรดิ
โอเคนะครับนั้นดูจักรพรรดิดูนะครับ เสียงแรกนะครับที่เราได้ยินนะครับเดี๋ยวเราซื้อจะอ่านนะครับจะอ่านแทนเทปแล้วกันนะครับเสียงแรกที่เราได้ยินนะครับออกเสียงว่า ป้า ป้า สระอะไรครับ
เสียงสี่ค่ะ
เสียงสี่ดีมากนะครับป้า ต่อไปนะครับข้อสองออกเสียงว่า เกือ เกือ
เสียงหนึ่งไหมคะ
เสียงหนึ่งนะครับโอ้สุดยอดมาก ต่อไปครับออกเสียงว่า หมี หมี หมี
เสียงสองค่ะ
เอา
เออ
หรือว่ามีอะไรไหมครับมีอะไรไหม เสียงสองหรือเสียงอะไรอ่ะคิดว่าเสียงอะไรหมี หมี
เสียงสองอะไรค่ะ
โอเคอ่ะเสียงสองนะครับ คำต่อไป ฝอ ฝอ
เสียงสองค่ะ
ต่อไปครับคำสุดท้ายครับอ่านว่าหนี หนี
เสียง เสียงสามค่ะ
เสียงสามครับโอเคครับดีมากนะครับถูกต้องแล้วนะครับมีลังเลอยู่ข้อหนึ่งนะครับคือหมีนะครับจริงๆคือเสียงสองถูกต้องแล้วนะครับ ข้อหนึ่งอ่านว่าป้า ป้าก็คือคุณพ่อใช่ไหมครับป้าปะนะครับ ข้อสองคือเกือเกือเกะแปลว่าพี่ชายนะครับ ต่อไปข้อสามหมี หมีหมีลู่นะครับแปลว่าหลงทางนะครับข้อสี่ฝอ ฝอฝอหมายถึงพระพุทธเจ้านะครับต่อมาข้อห้าครับอ่านว่าหนี หนี หนีแปลว่าคุณนะครับหนีแปลว่าคุณ โอเคครับเยี่ยมมากนะครับกลุ่มอื่นนะครับได้คำตอบแบบนี้หรือเปล่านะครับ อ่าถ้าไม่ได้แบบนี้ต้องแก้นะครับอ่าต่อมานะครับกลุ่มที่สามครับกลุ่มที่สามมีวันเพ็ญกับเกศสุดาครับส่งตัวแทนคนหนึ่ง วันเพ็ญกับเกศสุดาอยู่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคครับอ่าเป็น เป็นวันเพ็ญเนาะโอเควันเพ็ญครับคำต่อไปครับออกเสียงว่า หวอ หวอ หวอเสียงอะไรครับ
เสียง สี่ไหมคะ
เสียงสี่เหรอโอเคนะครับ ต่อไปครับ เล่อ เล่อ
เออ
เล่อ เสียงอะไรครับ
เสียง เอ่อ สองไหมคะ
เสียงสอง โอเคนะครับ ต่อไปนะครับคำต่อไปอ่านว่า เสือ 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 เสียงอะไรครับ เสือ กลุ่มเราได้คำตอบว่ายังไงครับ
ได้ไหมคะสามไหมคะ
อ่าโอเคเสียงสามนะครับ ต่อไปนะครับอ่านว่าปู้ ปู้
สองไหมคะ
เสียงสองโอเคนะครับคำสุดท้ายครับ
โอ้เขาเปลี่ยนค่ะ
อ่าเป็น
เป็นเสียงสี่ค่ะ
สี่นะครับปู้นะครับเสียงสี่โอเคคำสุดท้ายครับมา มา
เสียงหนึ่งไหมคะ
อย่างหนึ่งโอเคนะครับ ในนี้มีผิดอยู่สองข้อนะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับมีผิดอยู่สามข้อนะครับมีผิดอยู่สามข้อตอนแรกเหมือนจะผิดสี่ข้อนะครับแต่ว่าแก้ก่อนคือคำว่าปู้ใช่ไหมเสียงสี่ถูกแล้วนะครับในนี้คือคำว่าปู้เนี่ยเสียงสี่ถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็มาเสียงหนึ่งถูกต้องแล้วนะครับมามาแปลว่าแม่ใช่ไหมครับปู้แปลว่าไม่เสียงสี่นะครับเรามาดูข้อหกครับ โหว โหว ถ้ามีเสียงเป็นคลื่นแบบนี้นะครับมันน่าจะเป็นเสียงอะไรครับ
เสียงสามไหมคะ
เออโอเคครับเสียงสามนะครับโหว เสียงสามนะครับ เพราะว่าเสียงสามจะมีลักษณะเหมือนกับตัว V ใช่ไหมครับลงแล้วก็ขึ้นเนาะเป็นโหว โอเคต่อไปครับเลอ เลอ ถ้าเสียงสองจะอ่านว่าเหลือคำนี้ไม่น่าจะมีในภาษาจีนนะเพราะเราซื้อไม่เคยได้ยินไม่มีเหลือนะครับเลือควายเลือเลือแปลว่าความสุข ฉะนั้นเลือเป็นเสียง เสียงอะไรครับวันเพ็ญอีกครั้งหนึ่งครับ
เออเสียงสี่ไหมคะ
สี่โอเคครับดีมาก เจือนะครับ เจือ คือเสียง เสียงสองนะครับเจือคือเสียงสองเจือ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 นะครับเจือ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 แปลว่า อ่าแปลว่าแต่นะครับแปลว่าและก็ได้นะครับเป็นเสียงสอง นะครับ เสียงวรรณยุกต์นะครับในภาษาจีนมีทั้งหมดสี่เสียงนะครับ คือเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามเสียงสี่เสียงหนึ่งมีชื่อว่าอินผิงนะครับเสียงสองชื่อว่าหยางผิงเสียงสามฉางเซิงแล้วก็เสียงสี่ชี่เซิงนะครับ เสียงหนึ่งเทียบได้กับเสียงสามัญนะครับยกตัวอย่างเช่นอา เสียงสองนะครับเทียบได้กับเสียงจัตวาออกเสียงว่าอาเสียงสามคล้ายๆกับเสียงเอกแต่ว่ามีคลื่นนิดนึงนะครับออกเสียงว่าอาสุดท้ายนะครับเป็นเสียงโทออกเสียงว่าอะ อาอาอาอะ โอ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  เอือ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  อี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  อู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 แล้วก็อีอีนะครับให้พวกเราไปหัด นะครับกับสระเดี่ยวนะครับที่พวกเราเรียนไปในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สรุปนะครับเดี๋ยวเรา มาฟังเพลงนะครับ คราวนี้ให้เปิดไมค์ร้องได้นะครับ <laughs> ให้ให้เปิดไมค์ร้องไปกับเพลงให้มันได้นะครับถ้าเราสามารถร้องเพลงได้นะครับเราก็จะจดจำเสียงได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
一声一声汉语一声啊啊，二声二声汉语二声啊啊，三声三声汉语三声啊啊，四声四声汉语四声啊啊，一声啊啊啊，二声啊啊啊，三声啊啊啊，四声啊啊啊。这是汉语声调歌，这是汉语声调歌。
อ่าโอเคนะครับ มีใครสงสัยอยากจะถามอะไรเกี่ยวกับเชิงเตี้ยวหรือว่าวรรณยุกต์ไหมครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ อ่า เมื่อกี้พวกเราเห็นผลงานของเพื่อนแล้ว คิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอเคไหมโอเคไหมนะครับ อ่าเราซื้อชอบ
โอเคค่ะ
จับคู่กันแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็ช่วยกัน เรียนรู้นะครับ ก็จะได้ความรู้เพิ่มขึ้นมากมายนะครับ ไม่ได้เรียนคนเดียวเนาะนะครับ เราก็จะมีเพื่อนช่วยคิดช่วยทำด้วยนะครับ โอเคนะครับ พวกเรายังจำข้อสอบก่อนเรียนได้ไหมครับ เราซื้อจะให้พวกเราทำข้อสอบหลังเรียนอีกครั้งหนึ่งมีสิบข้อนะครับ มีอยู่สิบข้อเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราซื้อจะส่งเข้าไปในแชท นะครับ แล้วก็พวกเราก็เข้าไปทำใน Google Form นะครับทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราซื้อก็ จะประกาศคะแนนให้พวกเรารู้เลยนะครับ
โอเคค่ะ
เอาลงมือทำได้เลยครับ ทำเสร็จทุกคนหรือยัง มีใครยังไม่เสร็จไหมครับ มีใครยังไม่เสร็จไหม ไม่มีนะครับเอาดูวันเพ็ญจะปวดหัวมากนะครับ เหมือนปวดหัวมากเลยนะครับทำข้อสอบสิบข้อใช่ไหม <laughs> ปวดหัวไม่ไหวแล้วนะครับ โอเคนะครับ นั้นเรามาดูคะแนนนะครับ เราซื้อจะประกาศคะแนนให้พวกเราทราบนะครับ โอเคครับจักรพัฒน์นะครับ ได้เก้าคะแนนนะครับ ณรงค์เดชได้เก้าคะแนนนะครับ วันเพ็ญนะครับ ได้แปดคะแนนนะครับ เนตรนภาได้เก้าคะแนนนะครับ ดาราการเก้าคะแนน วราพรแปดคะแนนครับ แล้วก็เกศสุดาก็แปดคะแนนครับ โอเคครับ สุดยอดนะครับ เราซื้อพอใจนะครับ นั้นนะครับ ในครั้งหน้านะครับ ให้พวกเราเตรียมบทเรียนนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของการผันวรรณยุกต์ แล้วก็การผันเสียงนะครับ ในภาษาจีนก็มีการผันเสียงเหมือนกันนะครับ แล้วก็มันมีเสียงพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ที่นอกเหนือจากวรรณยุกต์นั่นก็คือเสียงเบานะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทบทวนมาล่วงหน้านะครับ พวกเราอาจจะเคยเรียนมาแล้วนะครับ หรือว่าใครยังไม่เคยเรียนก็ไปดูที่เนื้อหาที่เราซื้อส่งเข้าไปให้ในกลุ่มนะครับนะครับ เป็นบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการออกเสียงเนาะนะครับ พวกเราก็ไปศึกษามาล่วงหน้าแล้วกันนะครับ สัปดาห์หน้าก็เหมือนเดิมนะครับ เราซื้อก็ จะให้ พวกเราทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ แล้วค่อยเข้าสู่บทเรียนเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนครับ谢谢大家再见
谢谢老师，老师再见，
好
拜拜。
拜拜。